สวัสดีค่ะ รักบอนไซราชบุรีมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาดูตะโก เอี้ยวๆกันอีกนะคะ อันนี้เราทำไปแล้วค่ะ ลำต้นก็จะบิด บิดมาอย่างนี้เลย คือหมายต้นนี้ช่วงนี้จะถ่ายรูปแล้วจะไม่ขึ้นค่ะ ต้องให้เห็นความเอี้ยว อันนี้จะดูรอบต้นที่เราทำไปแล้วนะคะ เข้าลวดไปแล้วเมื่อวานนี้ยังไม่ได้ยกเก็บ ยกต้นนี้จะเป็นสองต้น นี่ก็จะเป็นมะสังเกาะหินต้นนี้ มะสังเกาะหิน มะสัง มะสังนะคะ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งกำลังจะเข้าลวดให้ชมค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะ ให้ชมอีกทีนะคะ มาถ่ายชมก่อน เดี๋ยวถ่ายให้ ถ่ายเสร็จก็จะเข้าลวดต่อค่ะ เพิ่งเริ่มเข้า ไม้สองต้นนี้ทรงจะคล้ายๆกันความเอี้ยว ก็จะคล้ายๆกัน จะบิดจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ยังไม่ได้เข้าลวดนะเพิ่งได้เข้าไปหน่อยเดียวเองก็เลยมา ถ่ายให้ชมก่อน นี่จะเป็นอีกหนึ่งต้น นี่จะเป็นไม้ มันไม่เชิงจะเป็น ตกกระถางนะคะ จะไม่เชิงจะเป็นตกกระถางจะเป็นเหมือนคล้ายกับไม้ กึ่งเอ็นชายหรือ ก็ไม่เชิงกึ่งเอ็นชายแต่ก็ มันเอี้ยวอะทรงนี้ ตกก็ได้ ปลาลอยคว้าก็ได้ แต่เป็นไหลๆก็ยังไม่ ยังไม่ได้เข้าลวดยังไม่ได้สานกิ่ง นี่ไม้เริ่มสร้างสร้างหลายปีละ ได้ ตกกระถางใหญ่นะ น่าจะใช่เพราะมัน ก็ไม่ตก ถ้าตกมันก็นี่ทรงอะไรอาจารย์ลักษณ์ นี่เรียกทรงอะไรคะ
เออชายนี่
เอ็นชายใช่ไหมอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ก็กึ่งเอ็นชายอ่ะมันไม่ตกหรอกเพราะว่าดูซากเขา อันนี้ซาก เก่าแก่มากเลยอะ ซากเก่าแก่ ไม้เราก็ทำไปได้เยอะแล้ว นี่ อันนี้มาดูข่อยกัน อันนี้จะเป็นข่อยนะคะ ให้ดูข่อย อันนี้ข่อย สองต้นนี้ถ้า เสร็จแล้วคลิปหน้าจะเอาลงให้ชมนะคะ ชบาเริ่มแตกใบอ่อนละ เริ่มแตกใบละ แตกใบอ่อนแล้วนี่ก็จะเป็นข่อยอีกหนึ่งต้นค่ะ นี่ก็จะเป็นหมากเล็กหมากน้อยตอนนี้ไม่ไม่ได้ชมเท่าไหร่ มั่งคั่งใช่ไหมแต่ มั่งคั่งหรือมั่งมีเนาะหมาก นี่ค่ะนี่หมากเล็กหมากน้อย ตอนนี้กำลัง ตอนนี้กำลังแตกใบแตกใบอ่อนละตอนนี้ นี่เริ่มแตกใบอ่อน นี่เรา ผมหน้าเขา เสริมดินใหม่ไม่ได้เปลี่ยนดินนะคะเสริมหน้าเหมือนอย่างนี้ เสริมหน้าก็จะมีคนช่วยเราเสริม ค่อยๆทำแล้วก็ค่อยทำไปเรื่อยๆอันนี้เราจะเปลี่ยนดินเขาใหม่ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนดินใหม่ พามาชม ทั่วๆ นี่ที่ล้างต้นเรา ไม้ที่นี่จะล้างต้นบ่อยค่ะ เพราะว่ามันจะมีฝุ่นมันปลิวมาให้เรา อันนี้ดู นี่ทำไปได้พอครึ่งละยังเกือบครึ่งหนึ่งแล้วอันนี้ค่ะ วันนี้เราก็ให้มาชมบรรยากาศไม้ที่เราทำทำไปแล้วประมาณนี้นะคะ วันนี้เราก็ให้ชมแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปที่เราทำช่วยกดติดตามเราด้วยนะคะ กดไลค์ให้เราด้วย เราจะทำคลิปดีๆ มาให้ชมกันอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ